สวัสดีค่ะ Toyjoy USA นะคะ เราก็ยังอยู่ที่ Seattle นะคะ แต่จะเป็นคืนสุดท้ายแล้ว ก่อนกลับบ้านหลังอาหารเย็นเราก็ไปแวะที่ร้าน 85 Bakery นะคะ and Cafe ซึ่งเป็นร้านเบเกอรี่ซึ่งมีชื่อเสียงพอสมควร เข้าใจว่ามาจาก LA นะคะ มาเปิดสาขาอยู่ที่ Seattle ที่ Portland ก็มีนะคะ อยู่ที่ Washington Square คราวนี้เรามันมีเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ของทานเห็นแล้วก็อยากไปหมด ก็เลยซื้อมาเป็นจำนวนหนึ่งนะคะ ที่เราจะมาลองทานกัน แต่จุดประสงค์แรกเลยเนี่ยที่เรามาที่นี่ก็เพื่อมาซื้อเค้กเพื่อที่จะไปฉลองวันเกิดให้กับแดนคืนนี้นะคะเพราะว่าเราจะอยู่ที่นี่ที่ซีแอตเทิลคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะคะสำหรับทริปนี้เราก็จะมีฉลองวันเกิดเขานิดหน่อยวันที่ 4 พฤษภาคมนะคะ อันนี้ที่เห็นทั้งหมดนี้เลยนะคะ เป็นที่ที่เราซื้อมาลองทานกันดูที่บ้านนะคะ เชิญดูคลิปเลยค่ะ
Much.
Yeah.
Well, we should try it, don't you think?
Really?
No, you don't want to try some?
Okay.
Okay.
เอาจะตัดเอานี่
Well, I like to share.
นี่มีอันนี้ อันนี้
โอ้ย
อันนี้
อันนี้
ตลก
Oh, that looks so good. Oh, it even has a French macaroon on it.
อ๋อเอามีดตัดใช่ไหมอันนี้มันที่นั่นนี่อ่า
Give you a no. Someone else cut it.
Oh well.
Happy birthday to you.
Put the cake in front of you.
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to
You.
And many more.
อ๋อให้ล่ำมาจอยด้วย โอเค you ตัด
You cut the cake, please.
No, no, no. No, somebody else cut it, please.
อ่ะ ตัดไงอะต้อย
You have to take all the decoration, whatever that out, have a plate to put it in. ใช่เปล่าอืมไม่พร้อม
เกิดวันนี้เลยใช่ไหมคะ
เออวันที่4ค่ะ
โอเค คราวนี้เราก็จะมาตัดเค้กกันเลยนะคะ เอาทุกอย่างข้างหน้าเค้กออกหมดก่อน เริ่มตัดกันเลย เป็นเค้กเทรามิสุค่ะ จาก 85 ค่ะ
ยังไงอะต้อย
ควรจะเอาอันนี้ออกก่อนเนาะ
Church.
Same birthday แดน
Birthday.
เพราะมันตัดไม่ได้ไงมันเนาะ
Her nephew Ram, his birthday's the same day.
อ๋อ
And my cousin that lives in Edmond, her birthday is the same day.
The same day.
โอเค
อืม
ก็ตัดสิ
That's good chocolate.
ตัดเนี่ยตัดเป็น square เล็กๆได้เลยเนี่ย ตัดเป็นมันเป็น square
You like this chocolate.
ตัดง่าย
It's really good.
เนี่ยตัดเอาครึ่งนี้ก่อนแล้วเนาะ แหมมันไม่ใช่มีดคม
Yahoo
ตัดเลยออกไม่เนียบเลย
แล้วทำไมไม่เอามีดเราตัด
ไม่เนียบเลย
ไม่เป็นไรหรอกเขาไม่มา
นู่นนะ เดี๋ยวดิเดี๋ยวก่อนให้เขากินก่อน
Thank you.
เย้
Now I just need something to eat it with.
Your hand.
อ๋อ ก็เดี๋ยวเนี่ยไปยืนข้างหลัง ตอนนี้
Hygiene, please. Thank you very much.
อ่านั่น นี่จัดกา
Thank you, everybody.
ร
Thank you, thank you.
เนี่ยมาคนละครึ่งกับพี่ก่อน เพราะเราอิ่มมาก เดี๋ยวเราค่อยนั่น
หนูมั่นใจว่าต้อยกินได้
Oh my God.
อ๋อ
Really? Is it good?
ก็ยังไงหนูก็เข้าเครื่องอ่ะไป
Oh, it's really good. Really good.
Put, okay, wow. Put it in your mouth there. Get it.
ไป
Yum. Yum.
นี่นะคะแค่นี้
Okay. Okay.
อันนั้นมันไม่มี
นู่นน่ะ ใครจะเอาด้วยน่ะผลไม้ก็เอาหยิบเอาไงแต่เราชอบ
I gotta
ธรรมดา Yeah, go ahead.
คุณเก่งกินเท่าไหร่คะคุณเก่ง
try one of these. I don't want this one.
กินด้วยกันชิ้นนี้
อืม คนละครึ่ง
ว้าว
อ่ะ เดี๋ยวก่อนพี่จะถ่ายด้วยนี่เอาเลย
อืม
โอเค
It's really good too.
Really?
ก็เรากิน ด้วยกัน
You want to try a bite?
No.
No.
เราต้องหันกล้อง
Now wait a minute. How come he gets a bigger piece than me?
For both of us.
I know you're. <laughs>
อืม
Okay, happy birthday to you, Dan, the love of my life. อันนี้ก็เป็นคลิปจบคลิปของการมาที่ Seattle นะคะ3 วันกับ2 คืน สวัสดีค่ะ